โอ้โหไม่ได้ เหี้ยนี่มาดี อืม อืมโอ้โหอืม
เอ้ยเอา เอาเลย กูทำอะไรไม่ได้
ตายเลยเหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ย เชเบอร์
ว่า เราน่าจะติดตรงนี้อยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้อะ
น่าติดนี่นานเลยวะ ไปเลยไปเลย
ดันอยู่ดันอยู่
เฮ้ยไอ้เชี่ย มันเล็งกูมันเล็งกู มันมันเล็งกูทำไมวะ
พี่ดันอยู่นะเอ้า
ชิบหายแล้ว
ไอ้ไป
มันเล็งกูไอ้ตัวเนี้ย
ลงได้ไหมน่ะ ลงไม่ได้
ไม่น่าได้วะดันต่อดันต่อ
โอ้ยเย้ย
เอ้าเลือดกูหมดตายเอือ
เฮ้ย ไอ้เป็นแต่กูมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่ะ
ต้องเคลียร์ตัวเลยสองตัวเลยเอ้ยกูยิงไม่ไหว
ไม่ไม่กู หรือว่าแยกกันเลยคนหนึ่งหนึ่งคือคนสองที่มันพูดเอ้า
อุ้ยโอ้โอ้โหกูโดนเลยเนี่ยอุ้ยแรงว่ะแรงว่ะ
หรือเราเราลุมมันก่อนไหม
โอ้ยเวสเกอร์แม่งเล็งกูเลยอะ
เวสเกอร์คือได้ได้แค่ยิง stun เอาจิวกันเอาจิวกัน
เฮ้ยเรายิงเข้าเนี่ยเวสเกอร์โดนเนี่ยเมื่อกี้ซ้ำได้ปะ
เออเออนี่แหละร่วงตายหาไป
อ่าเรียบร้อย จิวตายหาละ
ยิงเพื่อนแม่ง
ยิงเพื่อน
สามนี่เป็น
เอ้ากูว่าฆ่าจิวไอ้สัส
เอ้า คุณนึกว่าคุณนึกว่าถูกต้องไหมไม่ใช่ไอ้นั่น
ไม่ใช่แล้วห้ามฆ่าจิวดีกว่าไอ้เหี้ยก็ยิงจิวสไตล์เลยนะ
ยิงก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ไปกันไป
เฮ้ยเมื่อกี้กูยิงเข้าอยู่นะ
ไปไป หรือว่ามันต้องกดปุ่มอะไรอย่างวะ
เวสเกอร์มึงหลบอย่างงี้กูจะยิงโดนยังไงเนี่ยฮะ ดูดิ
เดี๋ยวเป็นก้อนสำรวจแมปก่อนเผื่อมีอะไรเอาล็อกล็อกเอา
เอ้า
เอา เอา
อะไรอะ อนาคตของแกเนี่ยมันจบที่ตรงนี้แหละ
เอา
เอ้า
เอาเข้า cutscene แล้วกูเจ็บอย่างนี้เลยเพื่อน
เอ้าเข้า cutscene เฉย
ไอ้เพื่อน
<laughs> กูอย่าไปช่วยกัน
ไอ้กูกูว่าเริ่มมาไม่ต้องไปตรงประตูเลยเพื่อนมันเหมือนจะมีเข้า cutscene ไหมกูว่าเราเราสู้ไป
อ๋อ อ๋อยอด
เอาแล้วกูต้องยิงข้างหลังมันวะ
กูเห็นแล้ว ยอดยอดแอบตามหลังเวสเกอร์อยู่ แกแอบไปตลอดไม่ได้หรอก
เฮ้ยอ๋อหรือว่าคนนึงแอบคนนึงตามหลังเอ๊ะมันอาจจะมีปุ่มให้กด
เอออาจจะแบบนั้น
ไม่มีไม่มี
เอ้า ไอ้เหี้ยกูช่วยไม่ได้นะ
ไอ้เพื่อน เอ้าโอ้ยจิวได้เสือ
<laughs> เรียบร้อยไม่โดนลุม
อ๋อหรือว่าเราต้องพุ่งไปตรงนู้นเลยวะ
เอ้ยมันต้องแอบเว้ยเข้าใจแล้ว ไอ้เวสเกอร์มัน
หรือว่าเราไม่เก็บของเราเราไปด้วยกันไหม
เอ้ยเราไปด้วยกันเลย